นี่ร้านแบบขนมเบื้อง ทำไมคนเยอะจังตรงนี้ ไป ร้านเปิด โอ้คนเดินไปวัดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวกินน้ำก่อน อันนี้ก็ร้านคาเฟ่ อ๋อ ร้านกาแฟ เดี๋ยวเดินยาวๆไปตรงนี้แหละเพราะว่าเราก็เดินไปก็จะไปที่ วัดระฆังนะครับ
สีไหนวะเขียวอ่อนๆน่ะเหรอ
วัดระฆังวัดระฆัง
แกอยู่เนี่ย
อุ้ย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 เจอน้องกระรอกป่ะ ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดินไปวัดระฆังนะฮะ เราก็จะไปกินถั่วแปบอยู่ข้างหน้า มันมีที่นั่งอยู่ แล้วเราก็ค่อยเข้าไปทำบุญ เฮ้ยนี่ อันนี้ก็เป็นคาเฟ่เหมือนกันเป็นโรงแรมด้วยนะครับแล้วก็เป็นคาเฟ่ อ๋อเนี่ย อุ้ยเค้กเขาน่ากินจังเลย โรงเรียนอนุบาลนะฮะ แต่ว่าตอนนี้คือแดดแบบ สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นร้านคาเฟ่ เป็นร้านของกินแล้วก็มีคาเฟ่อยู่ด้านบน อาจจะมานั่งที่นี่ก็ได้นะทุกคนเนี่ย หนองบัวเนี่ย อุ้ยแต่คนจะเยอะแน่เลยอะ เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าคนเยอะก็ไม่นั่ง ถ้าคนเยอะก็ข้ามไปฝั่งท่ามหาราชเลยไปนั่งแถวนู้นก็ได้ วันนี้คนเยอะอยู่แล้วนะวันนี้เป็นวันหยุด อุ้ยอ๋อเราก็ลืม <laughs> อยู่นะเพราะว่าเราก็เอาร่มมาอยู่นะแต่ว่าก็ไม่ได้กางร่มไงก็เดินตากแดดมา คือกระเป๋า เวลาปรับไปไหนต่างๆนานาซันมีอุปกรณ์ครบหมดนะ ทิชชู่แห้งทิชชู่เปียก มีทั้งแบบร่มมีไฟฉายมีpower bank มี เยอะมากคือขนอุปกรณ์ไปเยอะมากแล้วก็หนักมาก นี่ เดี๋ยวเราเนี่ยไปหานั่งแถวนี้แหละทุกคน นั่งเล่นๆกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปไหว้พระด้านในเขามีผลไม้ด้วย นั่นเขาอันนี้คือเป็นท่าเรืออุ๊ย อ๋ออันนี้มันข้ามฟากไปท่าช้างถ้าเรามาข้ามตรงเนี้ย มันก็จะไปคนละจุดกันแล้วก็ต้องเดินจากท่าช้างไปท่ามหาราชอีก ก็ไกลอยู่ นี่เลยบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราไปหานั่งแบบมุมๆเย็นๆ ฟิล เอ๊ะ ฟิลฟิน โอ้มันมีแบบ โอ้โหเนี่ย นั่งแถว วิด้านนี้ก็เย็นอยู่นะ เย็นสบายนี่วัดระฆังก็คือมีระฆังใหญ่อยู่ตรงนี้นะฮะ โรงเรียนสตรีวัดระฆังนี่เลยบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราแบบ นั่งแถวนี้แหละเพราะว่า มันร้อน อากาศมันร้อนจิ๊บ โอเค โอเค นั่งพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปทำบุญ สาธุ อันนี้เป็นบรรยากาศวัดระฆังนะฮะ นี่ก็คือแบบว่า มาไหว้บ่อยอยู่ มาบ่อยอยู่ มาบ่อยเกิน นี่ ด้านนี้ก็มีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพระวิหารก็เหมือนกันนะครับเปิดเวลาเหมือนกัน ด้านในประมาณนี้ ไป เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระใน พระอุโบสถ สาธุ จะไปไหว้พระตรงนี้ดีกว่า โอ้แดดร้อนมาก แล้วก็คือแบบเราจริงๆเราก็ไม่ค่อยอยากถอดรองเท้าหรอกทุกคนเพราะว่าใส่ถุงเท้า ขาว <laughs> แล้วถ้าถอดถุงเท้าแล้วก็เดินไปเดินมานะข้างถุงเท้านี่ก็ดำใช่ นี่ถึงแล้ว สาธุ ด้านหน้าของเรานั่นคือหอพระไตรปิฎกนะครับของวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารนะครับ หอเข้าไปชมได้นะฮะ นี่ ต้นจันทร์เนี่ยสองฝั่ง มีลูกไหม <laughs> ไม่มี อ๋อนี่ไง หอพระไตรปิฎก สวยงาม บรรยากาศด้านข้างนะฮะ ร่มรื่นมาก ก็คือ <laughs> ก็รองเท้าขาวไปเลย รองเท้าขาวไปเลย สาธุ นี่นะครับทุกคนหอพระไตรปิฎก ของวัดระฆังโฆสิตาราม สวยงาม มีสองฝั่ง ไปดูด้านนี้ อุ้ย สาธุโอ้ นี่ เก็บพระไตรปิฎก ไปด้านใน เพื่อความแบบปลอดภัย สวยมากเลย ด้านใน เดี๋ยวเราสามารถเดินไปนู่นได้นะครับไปบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ๋อเนี่ยเขาจะเก็บ นี่แสดงว่าเขาน่าจะเปิดถึงค่ำนะเพราะว่ามีไฟส่องสว่างให้ อาจจะเปิดให้เข้ามาเยี่ยมชมตอนค่ำๆได้ สวยมาก เห็นปะ นี่เลยบรรยากาศนะฮะ โอ้ตรงนี้สวยมุมดีมาก มุมได้ เป๊ะมาก เดี๋ยวเราก็จะอยู่แถวๆนี้แหละทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวค่อยนั่งเรือข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ฟีลแบบ มาท่องเที่ยว มาท่องเที่ยว เสมือนว่าไม่ได้อยู่กรุงเทพ บรรยากาศดีมากเลยอะมุมนี้สวยมาก นี่กำลังแบบว่า ดูวิว อันนี้แบบระฆังเนี่ยเราสามารถเดินออกไปด้านนอกตรงนี้ได้แล้วก็เดินไปโซนที่เขามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับ ดูด้านในแบบสวยงาม โอ้ สวยงาม ไปเดี๋ยวเราไปทางนี้ ไปดูด้านนี้ดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้าง ชิบชิบ ชิบอุ๊ยลื่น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  อ๋อนี่ อันนี้ก็เหมือนกัน สองฝั่ง อันนี้เป็นด้านหลัง หอพระไตร หอไตรหอไตรหอไตรปิฎก โอ้ ดูด้านนี้สิ บรรยากาศนะฮะ สวยมาก ไป โอ้โหแดด จะสวยมากเลยตรงนี้ทุกคนเนี่ยถ้าแบบ ถ่ายวิวสวยมาก ไปทางนี้ เนี่ยทางนี้แหละที่เขาจะไป ออกไปห้องน้ำก็ฝั่งนี้ได้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อเราต้องออกไปทางนู้น เราต้องเดินออกไปทางนู้น เขาจะมีป้ายบอกอยู่นะว่า อ๋อนี่เป็นห้องน้ำ ทะลุไปฝั่งนู้นได้ไหม ทุกคนเคยมาแบบ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือยัง นี่วัดระฆัง ก็คือแบบว่าระฆังใหญ่ <laughs> ก็เลยแบบว่าวัดระฆังนี้ล่ะ วัดระฆังวัดระฆังโอ้ แต่ตอนนี้ร้อนมาก ตอนนี้เวลา บ่ายโมงนะครับ มีบ่อน้ำมนต์เห็นไหมเขาเขียนอยู่นะบ่อน้ำมนต์ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ไปทางนี้สิ เนี่ย ไม่ไกลสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ไปแบบตักน้ำมนต์กลับบ้านได้นะครับ ครั้งที่แล้วโปโป้ก็มาตักกลับบ้านอยู่ เดินเดินเดิน เฮ้ย ร้อนมาก โอ้โหนู่น ข้างในนู่นเหรอ เอ๊ะหรือเขา เปิดหรือเปล่าวันนี้ อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เหมือนจะตรงนี้นะ อ๋อเขาปิด อ๋อหรือตรงนู้น อ๋อนี่ไงบ่อน้ำมนต์ บ่อน้ำมนต์อยู่ตรงนี้ เนี่ยด้านในนะครับ มันมีน้ำด้วย มีร้านน้ำด้วยเนี่ย แต่เปิดหรือเปล่าไม่รู้ มีบูชา สาธุ แล้วก็เดินมาด้านนี้นะ บ่อน้ำมนต์บ่อน้ำมนต์ นี่เลยนะทุกคน บ่อน้ำมนต์นะครับ สาธุ นี่ก็คือบรรยากาศของการมาไหว้พระนะครับ ก็คือเรามา ตลาดวังหลังนะครับ แล้วก็มา ที่ไหว้พระที่วัดระฆัง นะ ก็จะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเดินไปตลาดกัน เดินออกไป ทางด้านหน้า ก็เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปวัด บ่ายโมงเดินย้อนกลับไป แถวตลาดวังหลังเนาะ เดี๋ยวก็คิดอีกทีหนึ่งว่า <laughs> แต่ตอนนี้ก็ไม่หิวแล้วนะ เพราะว่ากิน ถั่วแปบไปกล่องนึงเยอะอยู่ แล้วก็กินไอติมไปแล้วนะฮะ แล้วก็กินน้ำอิ่มแล้ว อาจจะต้องไปพักละ ไม่หิวข้าวไม่หิวอะไรแล้ว ตอนนี้ <laughs> อยากเข้าห้องแอร์อย่างเดียวเลย อ๋อ นี่ ดูบรรยากาศนะครับ พาทุกคนเดินเที่ยวนะ มาเดินเล่น ก็คือนอกจากว่าเราจะมาหาของกินอร่อยๆที่ ตลาดวังหลังแล้วนะครับ แล้วก็ยังมาทำบุญไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลกันที่วัดระฆังโฆสิตาราม ไปแบบบ่อน้ำมนต์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ สวยงาม ตอนกลางคืนน่ะ น่าจะสวยมากเลยนะ พาดูตรงนี้ ตรงนี้มี ท่าเรือ เอ๊ะ แต่ว่า <laughs> ถ้าเดินย้อนกลับไปก็ไกลอยู่นะทุกคน เอายังไงดีอ่ะ หรือว่าจะข้ามไปท่าช้าง แต่ถ้าข้ามท่าช้างแล้วก็เดินไปท่ามหาราชก็ระยะหนึ่งอยู่นะ นี่ โอ้ กลางคืนเขาจะมีไฟประดับตกแต่งอยู่นะ เป็นจุด อ๋อ เป็นจุดของแบบงานเนาะ เดี๋ยวพามาเดินดู โห มาดูความวุ่นวายของแบบ การจราจรทางน้ำของ กรุงเทพมหานคร อุ๊ย อุ๊ย นก โห ปลาเธอก็ไม่กลัวคนเลย ดูกรุงเทพมหานคร การจราจรทางน้ำคือแบบว่าเยอะแยะมากมาย เนี่ยที่เห็นอยู่ด้านหน้านั้นคือท่าช้างนะครับ ถ้าเราไปจากตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้แหละ ยาวไปถึงไปท่าช้างแล้วก็นู่นท่ามหาราช ก็ไม่ถือว่าไกลกันมากนะ แต่ก็พอสมควร โอ้โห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  ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือวัดระฆังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะ เนี่ยท่าเรือวัดระฆังตรงข้างหน้าตรงข้ามอาจจะเป็นท่าช้าง ท่าเรือท่าช้างนะครับ หรือว่าถ้าแบบตรงฝั่งนู้นจะเป็นท่าวังหลัง ตรงข้ามท่าวังหลังก็จะเป็นท่ามหาราช ซึ่งสองท่าเนี่ยระหว่างกันอ่ะจะมีเรือข้ามฟากอยู่นะครับ ประมาณ3 บาท 5 บาทประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี่ด้านหลังก็จะเป็นวัดระฆังเห็นไหม สวยมาก นี่ก็จะเป็นแบบท่าเรือ ตอนนี้คือคนรอข้ามฟากนะ เป็นท่าเรือข้ามฟากนะก็พามาดูมายืนอุ้ยนกน้องนกอุ้ยนกตัวนั้นน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> นกสีขาวอะ มีแบบว่าการตกแต่งแบบ ปอยหลังด้วยอะ <laughs> มีปอยด้วย <laughs> ปอยผม อันนี้คือพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนู้นวัดอรุณ อันนี้สะพานพระปิ่นเกล้า ดูเรือ เยอะมาก เรือเยอะมากอ่ะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งด้านนี้ดีกว่า นกก็เยอะนะเนี่ย เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวพามาดูฝั่งด้านนี้ นี่เห็นไหม ด้านนู้นนู่นที่เราเห็นอยู่ไกลๆนู่นนะครับ อันนี้คือวัดอรุณนะครับ วัดอรุณ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดโพเห็นไหมมีวัดโพ มีวัดพระแก้วอะไรต่างๆนะครับ สามารถที่จะ แบบนั่งเรือไปเที่ยวได้หมดเลยนะ สุดยอดเลยอะ บรรยากาศ ดูบรรยากาศของทางด้านนี้นะฮะเฮ้ยนี่ไงน้องเฮ้ยนี่เห็นไหมน้อง <laughs> น้องมีปอยผมด้วย <laughs> เฮ้ยน่ารักมากเลยอะ <laughs> ปอยผมยาวเลยนะ ปอยหวาน <laughs> ปอยหวานนะ มีเส้น มีกระจุกหนึ่งไม่เข้าที่นะหนู <laughs> น่ารักจ้ะ บรรยากาศ ไปดูบรรยากาศการจราจรทางน้ำนะ เรือเยอะมาก เป็นช่วง high เนอะ high season ของกรุงเทพเลยเพราะว่าช่วงหน้าหนาวอ่ะมันก็จะมีกิจกรรมมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย <laughs> น้องนกไฟหวาน ให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศของ ท่าเรือของวัดระฆังนะครับ ก็จะเป็น feel นี้ สวยงามไป เดี๋ยวเราก็จะ ย้อนกลับไปที่ ตลาดวังหลังนะครับ เพื่อที่จะไป อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปตลาดวังหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป ข้ามเรือข้ามฟากที่นู่นดีกว่า แล้วก็แบบไปนั่งเล่นที่ท่ามหาราชแต่ว่าถ้านั่งเล่นท่ามหาราชอะ ก็อีกนานอยู่นะ เพราะว่าจะไป เย็นๆถึงจะ ไปทำธุระ ตอนค่ำตอนแบบเย็นๆนี่บ่ายโมง 2 3 4 <laughs> อย่างน้อยก็สักประมาณ 3 ถึง 4 ชั่วโมง ไปหานั่งที่ไหนดี บรรยากาศภัทรวดีเธียเตอร์